ลพบุรีที่ไม่ได้มีแค่ลิงจักจักรักจริงๆนะจ๊ะ ลพบุรีที่ไม่ได้มีแค่ลิงจักจักรักจริงๆเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะว่าที่ลพบุรีเนี่ยเป็นเมืองเก่าที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานมากๆเลยล่ะค่ะ เปลี่ยนผ่านมาหลากยุคหลายสมัย ซึ่งที่ลพบุรีเนี่ยมีสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวมากมายเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านศิลปวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ และวิสาหกิจชุมชนที่เป็นแหล่งเรียนรู้ ไปลพบุรีทั้งทีก็เลยได้ทั้งชมช็อปชิม อิ่ม แล้วก็ฟินแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ สนุกมากที่ลพบุรีไม่ได้มีแค่ลิงนะจ๊ะ เอาใจสายมูแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เพราะว่าจากตัวเมืองลพบุรีมุ่งหน้าตรงไปเลยค่ะ ที่อำเภอบ้านหมี่ ชมวัดห้วยแก้ว ซึ่งไฮไลท์ของวัดแห่งนี้ นั่นก็คือเจดีย์กลางน้ำค่ะ หรือว่าเจดีย์มหาเมตตารัตนรังสี สถาปัตยกรรมผสมผสานไทยเขมรและก็เมียนมา ซึ่งรอบเจดีย์เนี่ยจะมีรูปนางอักษร ดูไปแล้วเนี่ยก็คล้ายๆกับเราเนี่ยได้ไปปราสาทหินเลยล่ะค่ะ นอกจากนั้นภายในยังมีพระพุทธรูปหยกเขียวหยกขาวจากประเทศเมียนมาค่ะ รอบองค์พระเนี่ยก็จะประดิษฐานไปด้วยพระรูปแปดองค์ ตามคติเมียนมา ใครได้มาไหว้ถือว่าเป็นการเสริมดวงเสริมวาสนาแบบสุดๆ เสริมพลังมูไปเลยจ้ะแม่จ๋า ยาวไปยาวไปไปต่อกันเลยจ้ะที่สวนกล้วยหอมลุงไพรวัน เกษตรกรผู้ค้นคว้าหาความรู้มาพัฒนาอาชีพเกษตรกรของตัวเอง โดยใช้นวัตกรรมโซลาร์เซลล์และระบบหยดน้ำในการรดน้ำต้นไม้ ที่บอกเลยว่าเจ๋งแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และด้วยการเพาะปลูกแบบไม่ใช้สารเคมี ก็เลยทำให้เป็นการยิ่งเพิ่มคุณค่าของกล้วยหอมให้มากยิ่งขึ้น สวนกล้วยหอมไพรวันพร้อม welcome ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะ อยากได้ความรู้หรือว่าจะมารับประทานกล้วยหอมรสชาติหวานๆแสนอร่อย หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกล้วยหอมก็แวะกันมาได้เลยจ้า ที่นี่เขายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ จากดงกล้วยสวนกล้วย เราจะพาทุกๆคนมาดูความสวยความงามของผ้ามัดหมี่โคกเจริญกันค่ะ ผ้ามัดหมี่โคกเจริญ ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านจากลูกหลานชาวไทยพวน ซึ่งอพยพมาจากเมืองเชียงขวาง สปป.ลาว โดยชาวไทยพวน สืบทอดศิลปะวัฒนธรรมมาจากบรรพบุรุษ เป็นการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาสู่ผืนผ้า โดยลวดลายสีสันงดงามตามแบบฉบับชาวไทยพวน ทำให้ผ้ามัดหมี่โคกเจริญโด่งดังมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน และนี่แหละค่ะ คือสีสันกลิ่นอายของจังหวัดลพบุรี ที่ไม่ได้มีแค่ลิงจักจักรักจริงๆเท่านั้นนะคะทุกคนเพราะว่าที่นี่มีของดีและก็ของเด็ดๆอีกมากมายอย่าลืมนะคะ แวะมาเที่ยวกันได้ที่ลพบุรีเลยจ้า อย่าลืมนะคะ การท่องเที่ยวให้สนุกเราก็ต้องท่องเที่ยวแบบวิถีใหม่ New Normal สวมแมส ล้างมือ ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าสถานที่ท่องเที่ยวกันด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ ทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยจ้า